เดี๋ยว Phreeoni ตัวนั้นจะหายเข้ามาอยู่บนหน้าจอเรา Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ต้อง Easycard ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับเกม ROX Next Generation อีกแล้ว วันนี้ มายืนอยู่ที่ข้างๆตู้กาชาปองสัตว์เลี้ยง เหตุผลแรกเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราขายเหรียญไม่ออกนะครับ เราจะได้มากาชาซัดกันหนักๆเลย แต่เราไม่ได้มากาชาอย่างเดียว เราขอมาแก้มือเจ้ากล่อง Phreeoni ด้วยอีก 10 กล่อง แล้วได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมา กาชาเหรียญเขียวให้หมดเลย จะเอามาดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้างอัพสัตว์อะไรทำอะไรยังไงได้บ้าง แล้วก็ตามสไตล์นะครับ ช่วงนี้เล่น ROX คนเดียวมันก็เหงา มีเพื่อนๆมาร่วมช่วยแชร์อีกเช่นเคย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พาแก๊งน้องๆนะครับ มาช่วยแช่งเราหน่อย วันนี้เราก็มีการเปลี่ยนเคล็ดนะครับ เห็นคนได้กล่อง Phreeoni แล้วรวยกันมหาศาล เราเปลี่ยนมาใส่หมวกสัตว์เผื่อจะล่อพวกเดียวกันเข้ามาได้ ก็ไม่รู้ว่าหมวกสโมกี้มันจะช่วยได้ไหมนะ มา อะไรก่อนดีล่ะเพื่อนๆ มันก็น่าจะต้องเป็น
เอ้ยพี่นี่สิ
กล่องนี้อยู่แล้ว กล่อง Phreeoni เลย ถ้าอยากได้ Phreeoni ต้องไปเปิดที่ทะเลทราย โดดไปเลย มา
ทิกเยอะ
ทีเยอะ
แนวหนึ่งด้วย แนวหนึ่งด้วย
ต้องแนว
หน้าหนึ่งเลยรอเกิดปะรอเกิดด้วยปะ
เอ้ยไม่ต้อง
รอเกิดด้วยเปิดข้างๆเลย
เออจะได้จับไปเลยทีเดียว
รอเกิดนาน โอ้ย เสียงดัง ปิดเสียงเอฟเฟกต์ไปก่อน
มันประกาศแล้วมันประกาศแล้ว
ปิดเสียงเอฟเฟกต์ตีไปก่อนเลย รบกวนคนดู ปึ๊บ
ไปแจ๊ะไปแจ๊ะก่อนทีหนึ่งแล้วก็เปิด
นี่นะครับ
เออได้
เออเช็คก่อน
ฟิ
ไปก่อน
จะเกิดยัง
โอนี่กำลังจะเกิดละ Phreeoni กำลังจะเกิดละ
จังหวะเนี้ย
เราจะเปิด
มาชัวร์สูตรเนี้ย
เดี๋ ยวพอเรายิง Phreeoni ปุ๊บ เรากดทีเดียวแบบ10 กล่องเลยไหม ไม่ต้องลุ้นเยอะละ
อีกสัก3 นาทีอ่ะ กว่าจะเกิด
ให้คนดูดูแบบปึ้งเดียวเลย10 กล่อง Phreeoni มา
ปึ้งเลยปึ้งเลย
ปึ้งเลยทีละกล่องมันไม่ตื่นเต้นแล้ว เดี๋ยวทีนี้แบบ10 กล่องมาเลย Phreeoni เคส เดี๋ยวรอกันโอเคจังหวะนี้เราจะรอนะครับ เดี๋ยวเราจะ time skip ไปให้ตอน Phreeoni เกิด แล้วเราก็แจ๊ะแจ๊ะเสร็จแล้วเราก็บุ้ม
เป็นโกโก้คัน
ไม่น่าใช่ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะ time skip ไปตอนที่ Phreeoni มาเลย มาแล้วครับเพื่อนๆ เจอ Phreeoni แล้ว แจ๊ก่อนเลย อุ้ยเลือดเต็มๆ ยิงแจ๊เรียบร้อย ให้ฉากหลังเป็น Phreeoni ที่กำลังเจ็บ แต่เราต้องไม่เจ็บนะ หา position ยืนเท่ๆ ลงไปนอน เฮ้ยแบบนี้แหละ ทุกคนพร้อมไหม10 รอบไปเลย
พร้อม
เดี๋ยว Phreeoni ตัวนั้นจะหายเข้ามาอยู่บนหน้าจอเรา นับ1นับ2นับ 3 ฟิโอนี่เคสมาบึ้ม
โอ้ โยนี่
เดี๋ยว Phreeoni ตัวนั้นจะหายเข้ามาอยู่บนหน้าจอเรา
อุ้ยนี่ที่มึงนะ
ไอ้เชี่ยครั้งที่แล้วได้แต่เหรียญมีอันข้างๆโผล่มานี่นึกว่า Phreeoni เคสแล้วนะเนี่ย
คนละสีเลย
ไอ้เวนเอ
<laughs>
้
มันทำอะไรได้วะอันนั้นน่ะ
ย อันนี้ไว้เอาไว้ไอ้นี่พัฒนา
อัพสกิล
ร่างสัตว์ up skill หรือพัฒนาร่างสักอันนี่แหละ
เออพัฒนา
เฮ้ยเวนเอ้ย
อ๋อ
รวมแล้วตอนนี้เรามี774เหรียญ แม่งเอ้ย
ไป
ไปก่อน
ตีทิ้งเลยครับพี่
ยิงทิ้งยิงทิ้งเอ้ยเกือบติดพิษช่างแม่กลับบ้านดีกว่า
เออ
งั้นไปเจอกันที่
เฮ้ยไม่เอาเหรียญเหรอ
ไม่เอาแล้วกลับไปเจอกันที่หน้าตู้กาชาปองเลยฟึบ มานะครับ เราเติมไปแล้วทั้งหมดเนี่ย10 แพ็คมันก็วันละ590 บาทไม่ได้แพงอะไรแต่ก็ได้ฮานะครับ ได้ไป1มันแต่ถ้ามาก็จะดีกว่านี้ เดี๋ยวเราลองดูว่าราคา มูลค่าที่ไม่สามารถขายออกในตอนนี้ของ776กว่าเหรียญเนี่ย700กว่าเหรียญโอ้โห 900,000 ไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับเพราะตอนนี้มันขายไม่ออกก็ปล่อยไปช่วงนี้คือกิจกรรมมันเพิ่งมานะคนมันแห่เปิดกัน เยอะก็ เอามากาชาดีกว่าเพื่อนๆอย่างน้อยก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเรามาดูก่อนว่ากาชามีอะไรที่ ควรจะได้บ้าง อย่างเรามีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วใช่ไหม ของเรา นี่น้ำยาตัวเมื่อกี้มันเอาไว้อัปเกรดนะครับเป็นการอัปเกรดคุณสมบัติของ monster ก็คือเหมือนเพิ่ม status อัปเกรดก็มีลุ้นอยู่ ส่วนที่สำคัญจริงๆที่ดูกันมาแล้วว่ามีประโยชน์ก็คือ skill มีประโยชน์ยังไงบ้างครับเพื่อนเคน ที่ดีๆเนี่ย
skill ก็มีประโยชน์หลาย skill ครับ ก็พวกออฟไฟก็มี ถ้าเป็นตัวนี้มันน่าจะเป็นออฟลมอะ
น่าจะเป็นออฟดิน
เอ้ยออฟดินเป็นออฟดิน
ดูธาตุ อับดิน
เออก็ตามธาตุของสัตว์ด้วย
เพราะอย่างตัวที่เคนเล็งไว้เป็นอะไร
ก็ต้องดูแล้วก็จะมีพวก
Desert Wolf ใช่ไหมเป็นวิสาสองมือสาย Meteor เนี่ยถ้าเอาไป off ไฟได้มันได้เท่าไหร่นะมันได้ damage ไฟเพิ่ม 20% เป็นเวลา6วินาทีเนี่ย
ไม่แต่อันนั้นมันไม่ได้
แต่มันใช้ไม่ได้พวก
เบิร์ด damage
Desert อะ
ใช่มันตัวนั้น
ใช่มันจะได้ใช้ได้แค่ครั้งคราวกับผึ้งอะ
ใช่ต้อง
สองตัว
มันเป็นสายลม
เป็น ตรงสายลมใช่ไหมต้องเป็นสายลม
อืมเป็นสายลม
ก็จะเป็น พวกจูปิเตอร์หรือลอร์ด
กับธาตุ อืมใช่
แต่สำหรับ hunter เราไม่มีปัญหาเพราะว่า
กับธาตุมืดไปเลย
hunter เราใช้ธนูได้อยู่แล้ว
ไม่ แต่จริงๆ skill มันก็จะมีพวกติดสถานะด้วยเลือดไหล stun ใบอะไรพวกเนี้ย
ก็ไปช่วยเราใน PVP KVM หรือ GVG ได้อีก
ลองกดที่ question mark question mark มันขึ้นไป
ไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกัน700กว่าเหรียญเนี่ย เชี่ยถ้าไม่ได้ก็โคตรซวยนะ ต้องบอกว่ามันเยอะมันเยอะมากเหรียญแม่งโคตรเยอะเพราะฉะนั้นจะไปเร็ว
ของทีละ10เลย
จะไปเร็วๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะมันเยอะจริงๆ ไป แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนสรุปเลยว่าเราเอาอะไรมาอัพได้บ้างทำอะไรได้บ้างปุ๊บ skip รัวๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ที่จับโยโย่นะปึ๊บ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 
ระวังที่จับสัตว์ เออที่จับเยอะ
ปึ๊บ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 โอ้โห
โอ้ สายกูเลยเนี่ยสีเขียวเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไปก่อนหนึ่งรอบไม่เป็นไรไปรัวๆไปรัวๆ
ไอ้ สายดินใช่ไหม
เออใช่เมื่อกี้ดิน ถูกแล้วล็อกเกอร์ก็ดินกึบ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  กึบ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 เอ้ย
ดินมันต้องสีเหลืองไอ้ปันไม่ใช่สี เนี่ยเพิ่งได้มาอันเดียวเอง
เอาเหรออันนี้ดินอ้าวเชี่ยเมื่อกี้ลมเลย
เออ เออ
ๆ <chuckles>
ว่าเราได้อะไรบ้าง ส่วนไอ้เปอร์เซ็นต์ rate ก็น่าจะเคยบอกไปแล้วในคลิปแรกได้ใบธาตุผี เฮ้ยมันกดทีเดียวหมดขออนุญาตข้ามไปเจอกันตอนสรุปเลยนะเพื่อนๆโป๊ะ โป๊ะ อ่ะ ครบสักที
ไม่มี
ครบสักทีเพื่อนๆโอ้โหได้รางวัลอะไรเนี่ยนักล่าฝันกาชาปอง
โอ้โห
กาชากาชานักกา
โอ้โห
นะ
ชา
มาดูสรุปกันก่อน สิ่งที่อยากได้ที่สุดคือที่จับโยโย่760กว่าอันว่าเมื่อกี้760หรือ770ช่างแม่งอ่ะ ได้อันเดียว <laughs>
<chuckles>
อะไรเนี่ย
มันโยโย่มันใช้กี่อันจับ
6เหมือนกันแต่มันอันละ
หก
30,000 ไงถ้าได้นะคือแบบ6อันมัน 180,000 แล้วก็ได้ที่แปลงร่างอัปเกรดไปอีก3อัน อันนี้อีก
ขาดหนึ่งอัน
9 12 17ไอหินนี่เดี๋ยวโหได้มาอื้อเพื่อนๆคงเห็นแล้วแหละ แต่เมื่อกี้ที่สำคัญที่อยากได้คือใบดินเนี่ยไอเชี่ยได้ใบเดียว ตลกแล้วเหมือนแกล้งกันเลย ทุกอันได้เกิน2หมดอย่างน้อยก็2อ่ะไอ้นี่ได้เดียว มาเลย
แล้ว ทำไงนะถึงจะได้
ต้องไปจับสัตว์ให้ครบ น่าจะห้าตัวนะ
คือถ้าจับสัตว์ครบ 5 ตัวเนี่ยมันจะได้ตรงนี้ใช่ไหม
ห้าตัวก่อนอ่ะมันถึงจะได้ใบดิน
อันเนี้ยเมื่อกี้อัพได้
ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มันจะได้ใบ
นี่ ตรงอันนี้ใช่ไหมคอร์สสัตว์เลี้ยงนี่ถ้าเพื่อนจับครบ 5ตัวเนี่ย่มันจะได้ใบท่า3ใบเราก็มาเลือก
ใช
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะ speedrun อีกรอบจะไปจับสัตว์มาก่อนแล้วเดี๋ยวมาอัพให้เพื่อนดูไปโอเคนะครับเพื่อนๆไปจับสัตว์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งที่เปิดกาชามาได้เมื่อกี้กับไอ้50กล่องเมื่อกี้นะ จับมาหมดแล้วเดี๋ยวเราผลประกอบการสัตว์เลยทั้งหมด26รอบ เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วว่า ได้ลูนาติกมาตัวนึงลูนาติกที่ แครอทออกมา 2 อัน นี่ดูเกรดขึ้นมา 37 ตัวคลินี่พุ่งไปอย่างสูงเลย อาจจะน่าจะสนใจจะน่าจะได้อัพมาใช้ แล้วก็มีล็อกเกอร์ตัวนึงนี่คลิเกินทะลุ 10 แต่ถามว่าเมื่อกี้เรา 26 อันได้มา 6 ตัวถือว่าน่าจะพอไหวมั้ง แต่ได้ตัวพิการมาตัวนึงเห็น stat แล้วน่าสงสารมาก เหมือนน้องโดนหักขาไป <laughs> stat โคตรต่ำเลย แล้วก็ไปได้ Baby Desert มาโหวันนี้ P Attack เยอะ โอเค ช่างมัน เรามาต่อกันที่สาระที่เราไปหามาเมื่อกี้ก็คือ เราจะเอาใบธาตุ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพื่อมาเอาอะไรนะ skill ใช่ไหม โอเค
อ่า
อยู่
เบอร์หลักเราน่าต้องเล่นเป็น เดี๋ยวเราเอามาอัพเจ้าล็อกเกอร์ก่อน เอาใบดินมาอีกใบ
เดี๋ยวเพิ่งเอามาใบเดียวพอ
ใช่ใช่เอาใบดินมาก่อนใบหนึ่ง
นั่นแหละ
เพราะตอนนี้ผมกำลังพิจารณาอยู่นะว่าอาจจะได้ปั้นอย่างน้อย2ตัวคือล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์น่าจะต้องปั้นตัวใหม่นะ เพราะว่าเกรดกินขาดมาก ดู P Attack กับคีนะ 4 กับ 10อ่ะ คงต้องมาปั้นตัวนี้แน่นอน แล้วก็อาจจะได้ปั้นลูนาติกตัวนี้อีกตัว
ก็เอาตัวใหม่ไปเลย
ใช่ ก็เดี๋ยวเรามาดูอัพ skill อันนี้คือกดปุ๊บมันจะสุ่มมาให้เลยใช่ไหม
สุ่มหนึ่งชนิดมาดูกัน
ใช่
มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ skill ที่ดีขนาดไหนก็ไปกันเลย
อุ้ย
Gravity ทำให้แรงโน้มถ่วงในบริเวณ 4 เมตรสูงขึ้น ทำ damage ต่อศัตรู ไหนดูซิ ทำ damage ธาตุ Earth นี่ไง ทำให้แรงโน้มถ่วงบนพื้นดินเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำ damage ธาตุดินวินาทีละ 16% ของ Attack ชนิดที่ตนใช้ต่อศัตรูบริเวณ 4 เมตร นาน 6 วินาที cooldown 18 วิ ก็คือธาตุดินแรงขึ้นใช่ไหม โห เลเวลเต็ม
ไม่มันเป็นสกิล
อันนี้เป็น skill
มันใช้
สกิลของตัว
ของมันปะ
skill นี้อะ
สกิลของสัตว์
ใช่ใช่ เป็น skill สัตว์แต่
มันก็ติดตันดิ
อะไรนะ
คือสัตว์มันจะวิ่งไปตีอย่างเงี้ยเหรอ
ลองลอง
มันตี
มันตี
ปกติ สัตว์ช่วยตีอยู่แล้วลองไปตี
สัตว์มันช่วยตีแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวท้ายคลิปทำเป็นคลิปสั้นๆให้เห็นว่าตอนสัตว์มันตีก็ได้ แต่โอเคก็ประมาณนี้ มันจะแบบแรงอยู่ แล้วก็ส่วนตัวอัปเกรดเนี่ย มันอัพได้เลยปะ
เนี่ย ต้องความสนิทถึง10อ่ะก็คือเวล10
ก็คือต้องเลเวล 10 ตัวนี้เดี๋ยวพอเลเวล10คงอัพ
เออเวลสิบเวลสิบอัพได้
เพราะว่าตอนนี้ตอนแรกว่าจะอัพตัวนี้ให้เพื่อนๆดูแต่คงไม่ได้อัพแล้ว เพราะเสียดายของ คงต้องอัพตัวนี้แน่นอน มัน diff ต่างกันเยอะ แต่คือสัตว์เนี่ยว่ากับว่ามันช่วยทำ damage ได้พอสมควรอยู่ โอเค แล้วมีอันไหน
ลองเปิดลูนาติกตัวที่จะเล่นเปิด skill ไปอันอีกอันหนึ่งก็ได้
เออเปิด skill
ใช่ใช่เพราะเรามี Lunatic อีกตัว ตัวนี้โห rate 37 คีย์สูงมาก ดูสิ skill โอ้โหเปิดมาพออยู่แล้ว
สกิล จะได้อะไร
กาชาเรามาพออยู่แล้ว เดี๋ยวมาลองดู skill ลูนาติกต่อ
ยังไงก็ต้องปั้น
ไป เอ้ย อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น skill สาย
เนี่ย
sup สร้างกำแพงป้องกันรอบตัวเจ้าของทำให้ฝ่ายที่ตนอยู่
พูม่า พูม่า
damage กายภาพความเร็ว บล็อก damage ได้มากสุด 4 ครั้ง นาน 6 วิ เอ้ย พูม่าสายดีไวคือสาย support นะครับ ช่วยเราได้อยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป
เฮ้ยมันมียศมันมี rank ด้วยเหรอดีวายเมื่อกี้ของ
ใช่ใช่
ล็อกเกอร์ได้ rank
มันอันนี้เป็นขั้นหนึ่ง
มันได้เวลสองอะเมื่อกี้ของ
อันนี้เลเวล1เฮ้ยของล็อกเกอร์เลเวล2เลยเหรอ
ใช่
ไม่
ขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งอะนะ
ขั้นหนึ่งเหมือนกัน
เวลหนึ่ง
มันเป็น mystic เห็นป่ะหรือว่ามันเป็นที่ธาตุวะ
เป็นระดับ skill เหรอหรือไง
เดี๋ยวเพิ่งนะ
เป็นระดับใช่ป่ะ
มันเมื่อกี้
DY อ๋อไม่เป็นประเภทเป็นประเภทมั้ง
อัพตัวแรก ลองกดล็อกเกอร์ตัวแรก
ถือว่าดีวายอาจจะดีป่ะ
ไม่ DY ก็น่าจะเป็นสายป้องกันไงแบบพวก support อะ
ลองกดล็อกเกอร์ตัวแรกเนี่ย
ตัวเนี้ยนะ
อ๋อเมื่อกี้แสดงว่ามันอ๋อ skill มันใช้ตอนไหนก็ได้
ก็อันนี้เพื่อนๆคงเคยเห็นแล้วก็คือกด
แล้วหมาเป็นธาตุอะไรอะ
หมาน่าจะเป็นธาตุไฟ
ธาตุไฟปะ
จริงๆธาตุไฟก็ไม่ได้ใช้นะแต่เดี๋ยว กดให้เพื่อนๆดูก็ได้สำหรับพวกสายที่ใช้น่าจะเป็นพวกอะไร BS ป่ะ มันจะเพิ่ม P-Pen เข้าไปอีก โบ้งเข้าไปให้
แต่เหมือนจริงๆอะ
เฮ้ย
skill อะ
นี่ไง
นี่ไงดีเลย
นี่ไง
เฮ้ย
อันนี้ไงที่บอกตั้งแต่ตอนแรกอะเพิ่มไฟ
ของดี
Enchantment 20% แก่เจ้าของนาน6วิ คือตัวเราเนี่ย ใช้ damage ธาตุไฟแรงขึ้น 20% โคตรเอาเลย
เฮ้ยอย่างนี้
อันเนี้ยดีสุด
ไอ้ปันเอาลองเอาไป test กับไอ้นี่ดิหุ่นดูดิ ว่าแบบใส่นูไฟยิงแล้วมันจะแรงขึ้นป่ะ
เดี๋ยวทำ
โห อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันแต่แบบโหแจ่มเลยอะ
แต่
สุดยอดเลย
เออนี่ถือว่าเดือดอยู่อะถ้าใช้ได้
เดือดเลยอะแล้วมันอัปเกรดธาตุได้ด้วยอัปเกรดขึ้นไปอีกอะ
แต่จริงๆอะเวลแต่ละเวลของมอนอะ skill อะเหมือนออฟแมวเลย
เหรอเปลี่ยนเหรอ
ใช่ก็คืออัพแล้วเปลี่ยน
ไปเลย
โอ้โหบันเทิง เพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆเหรียญเขียวอ่ะบอกเลยมีเท่าไหร่ก็คงไม่พอเหมือนกัน
แต่
<laughs> คงได้อยู่กันยาวๆนะฮะ
นี่ขนาดคิดดูว่าเวลหนึ่งยัง20%อ่ะ
เวล1 21เวล12มันจะขนาดไหน ถ้ามันเพิ่มเวลละ5เนี่ยโอ้โห
เนี่ยเวลละห้า
ใบก็ใช้เพิ่มขึ้น
เอาเรื่อง อ๋อแต่ใบก็ต้องใช้เพิ่มอีก
เวลละหนึ่งมั้ง
อัพขึ้นไปก็ใช้3โอ้โหบันเทิง ได้เด้งกันยาวๆนะครับ
นี่เหลือนี้เป็นสิ่งที่ เดี๋ยวนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนตามหาอยู่แล้วออกมาครั้งแรกวะเนี่ย
ใช่อันนี้คือที่อย่างที่บอกว่าเคนถ้าเคนได้ใช้อย่างพวก mage สาย Meteor ไปใช้นะ damage วิ่งเลย
แต่ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่เฉพาะธาตุของตัว
เออหกวิ
เข้าใจแต่
สัตว์ด้วย
ถ้าเรามีศาสตร์สลับเปลี่ยนบางแล้วแต่จังหวะมันก็อาจจะใช้ได้อยู่ที่เราเลือกแหละเราก็ไปลองเล่นกันดูนะเพื่อนๆสายไหนใช้อะไร
เนี่ยเดี๋ยวไอ้เคนไปจับ ได้เกิดบู๊มา
<laughs> สายไหนอะไรก็ประมาณนี้
เปลี่ยนสายเป็นแอทแทก
ก็ลองดูนะครับ ของตัวสัตว์น่าจะมีประมาณนี้นะที่อยากจะให้ดูก็คือจริงๆหลักๆก็คือ skill แหละ ของวันนี้ที่มาก็คือได้ข้อมูลเจ้าตัวนี้มาเลย ได้ข้อมูลเจ้าตัวนี้มาแล้วเราก็เปิดได้อันนี้พอดีเลย
ตัวอัปเกรด
ชัดๆไป
ตัวอัปเกรดอ่ะ จะทำหรือเปล่า
ตัวอัปเกรดเหรอตัวอัปเกรดน่าจะต้องทำเป็นเจ้าตัวเนี้ย เสียดายของ
อืม
แต่ของจริงก็ไม่ได้ใช้ยากไอ้ตัวนี้มันน่าจากไหนนะ
ไม่ขายในตะกร้าตลาดนี่
ตกปลาตกปลาอันนี้ตกปลาไข่เยอะ
อ๋อตัวตกปลาก็ได้ มีเยอะแยะ อันเนี้ยได้จากไหนบ้างโอ้ยซื้อก็ได้
อันนี้ที่ ตัวพรซื้ออันละ30,000ป่ะ
หมื่นอะไรเพชรแดงหรือเพชรอะไร เดี๋ยวให้
เพชรชมพู
อ๋อเพชรชมพู
เฮ้ยโหมีตังค์ก็ดึงได้เรามันสุลต่านอยู่แล้ว
เฮ้ย
คิดว่า
เราไม่ใช่หัวจ่ายด
อันที่หาอันที่ต้องหาจากตู้กาชาคือใบ
ิ
อันแรกอ่ะ
เออ
โอเคเข้าใจละ โอ้ยอันละ 5,000
ใบอันแรกไม่ต้องหาใบอัน
อ๋อ 5,000 เอง
อันละ 5,000 เอง
แรกขุดได้
เนี่ยไม่เท่าไหร่เอง
แต่น่าจะต้องตามขั้นนะ
ใบอันแรก
มันยากตรงอันแรก
ดูทรงแล้วน่าจะต้องตามขั้น ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวอัพให้เพื่อนๆดูไปเลยว่าไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วสอนเหมือนสอนไม่ครบจะสอนทำไม โอเคลองดู stat พื้นฐาน 29.1 จะดูว่ามีขยับไหมโป๊ะ อุ้ยขยับขึ้นมาเป็น 33เลยนะ ดูเวลาเด้งเด้งแบบนี้เลย เพราะยังไงสัตว์มันต้องใช้6ตัวอยู่แล้วไงตัวนี้ผมก็เก็บไว้ใช้อยู่ดี ก็เด้งขึ้นมาเยอะอยู่นะดูดิ Attack Key ASPD P Damage Bonus ก็คือขยับขึ้นมา4กว่า
คือขึ้นทุกอันไม่ได้ขึ้นอันเดียวไม่ได้ตรงขึ้นอันเดียว
ขึ้นทุกอันขึ้นหมดไม่ได้ขึ้นอันเดียวแต่ตัวไหนเด่นอะไรมันก็ขยับขึ้นมาอีก
อ๋ออันแรก ได้มาจากขุดอันที่สองได้จากตกปลา
อัน
อ๋อขั้นต่อไปยังใช้อันนี้อยู่
ลองเปิด
อันต่อไปยังใช้เวลหนึ่งอยู่ป่ะหินดิน
ยังใช้เวล 1อยู่ นี่ยังใช้เวล1อยู่ยังใช้เวล1อันเดิมที่ตกปลาอันเดิมเพชร
ดิน
advance ก็ยังอันเดิม อันนี้ก็น่าจะคร่าวๆนะประมาณนี้มีอะไรตกหล่นไหมเพื่อนๆ
ไม่น่ามีนะครับ
วันนี้ก็คงคร่าวๆประมาณนี้ก็ เกลือกล่อง Phreeoni ไปแล้ว10กล่องก็ไม่ได้มาสุ่มกาชาต่ออีก300ก็โอเคไอ้700กว่าก็พอได้ครับพอได้ จับสัตว์26ครั้งก็ได้มา วันนี้ได้มาเยอะ26ครั้งได้มา6ตัว แล้วก็อัปเกรดให้ดูพวก skill อะไรเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะเรียบร้อยครับประมาณนี้ลาไปกับ skill นี้แล้วกัน อย่างนั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆทีมงานที่มาให้ความรู้แล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยที่มาชมรับชมเราวันนี้ก็อย่าลืมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ถ้ามีผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยแล้วพบกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ